สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินจางนะคะ อี พี นี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ชื่อตอนว่าก่อกำเนิดปราณค่ะ หลังจากเอาชนะเจียงอีเยี่ยนและเสี่ยวซุนแล้ว เจ้าเฟิงก็มีความรู้สึกโดดเดี่ยว ในเวลานี้เขารู้สึกว่าวิชากำแพงเงินของเขานั้นเข้าใกล้ระดับสิบเป็นอย่างมาก เขาต้องการเวลา หกถึงสิบห้า วันเป็นอย่างมาก ก่อนที่มันจะทะลวงระดับ ภายในมิติดวงตาซ้ายของเขาแสงสีครามได้ส่องสว่าง มีรัศมีราวๆ เก้าจุดเก้า ฟุต และดูราวกับว่ามันได้เข้าถึงขีดจำกัด เด็กหนุ่มไม่รู้ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นเมื่อแสงนั้นขยายเกิน เก้าจุดเก้า ฟุต ก่อนที่เจ้าเฟิงจะได้พักถึงครึ่งวัน แขกสองคนก็ได้มาหาเขา รองหัวหน้าตำหนักกวน รองหัวหน้าตำหนักจาง เหตุใดพวกท่านจึงมาที่นี่กัน เด็กหนุ่มประหลาดใจ รองหัวหน้าตำหนักทั้งสองนั้นได้มายังสวนเล็กๆของเขาในเวลาเดียวกัน เขาพลันต้อนรับทั้งสองเข้าด้านในและคิดว่าหรือทั้งสองจะตกลงกันได้แล้ว ทว่าเกินเกินคาดเมื่อทั้งสองนั้นต่างเงียบงันและไม่ได้เอ่ยตอบเถียงกันแม้แต่น้อย สิ่งที่พวกเขาทำมีเพียงมองไปยังเด็กหนุ่มและถอนหายใจ เกิดอะไรขึ้นกัน เจ้าเฟิงรู้สึกว่าสถานการณ์นั้นมันแปลกประหลาด ทั้งผู้เฒ่าจางและผู้เฒ่ากวนควรจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงพรสวรรค์ของเขา เจ้าเฟิง เราได้ตัดสินใจในเรื่องการที่เจ้าจะเลือกอาจารย์แล้ว รองหัวหน้าตำหนักกวนเอ่ยอย่างเคร่งเครียด พวกเขาตัดสินใจแล้วงั้นเหรอ เจ้าเฟิงอุทานในใจ แม้ว่าเขาจะสนใจทั้งในด้านการปรุงยาและค่ายกล แต่ทว่ามันกลับไม่ใช่ทางที่เขาต้องการเดิน ผู้เฒ่าจางกระแอมไอ มันเป็นเช่นนี้ จากการทดสอบของพวกเรา เราตัดสินใจว่าพรสวรรค์ของเจ้านั้นดีเกินกว่าที่จะเป็นศิษย์ของเรา เจ้าเฟิงมองไปที่ทั้งสองอย่างเหลือเชื่อ ร่างของหัวหน้าตำหนักจางและรองหัวหน้าตำหนักกวนนั้น มองหน้ากันก่อนจะแย้มยิ้มราวกับว่าได้ทำเรื่องใหญ่โตสำเร็จแล้ว เจ้าเฟิง เจ้าอาจจะประหลาดใจ แต่มันเป็นความจริง เจ้าคืออัจฉริยะในการทำยาที่เก่งกาจที่สุดที่ข้าเคยเห็น และด้วยความสามารถของเจ้า เจ้าคงใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง ปีในการเรียนรู้สิ่งที่ข้าจะสามารถสั่งสอนได้ ผู้เฒ่ากวนถอนหายใจและส่ายศีรษะอย่างจนใจ ถูกแล้ว เราไม่ดีพอที่จะเป็นอาจารย์ของเจ้า เราสามารถแนะนำเจ้าให้กับผู้เชี่ยวชาญค่ายกลที่เก่งกาจที่สุด กงเฉินชิงซาน แห่งจักรวรรดิคลังนภา มีเพียงการเป็นศิษย์ของเขาเท่านั้นที่พรสวรรค์ของเจ้าจะถูกใช้อย่างเต็มที่ ผู้เฒ่าจางเอ่ยอย่างจนใจและขมขื่น รองหัวหน้าตำหนักกวนเองก็ได้เอ่ยแนะนำนักปรุงยาจากจักรวรรดิโลหะเลือดเช่นกัน ทั้งสองนั้นไม่ได้เข้าสู่ระดับผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง พวกเขาแค่มีความชำนาญในการปรุงยาและค่ายกล เจ้าเฟิงรู้ว่าทั้งจักรวรรดิคลังนภาและจักรวรรดิโลหะเลือดนั้นเหนือกว่าจักรวรรดิเมฆา และสำนักในจักรวรรดิทั้งสองก็เหนือกว่าสำนักจันทร์สลายมากนัก ท่านผู้สั่งสอน ขอบคุณสำหรับความหวังดีของพวกท่าน แต่ข้าไม่ต้องการที่จะเดินไปในทางของค่ายกลหรือการปรุงยา เด็กหนุ่มสูดลมหายใจลึก และค้อมศีรษะลงแก่รองหัวหน้าตำหนักทั้งสองอย่างนอบน้อม ในตอนนี้เขาได้เอ่ยความคิดที่แท้จริงของเขาออกมาในที่สุด เจ้าเรียกเราว่าผู้สั่งสอนงั้นเหรอ ผู้เฒ่ากวนนั้นตื่นเต้นในขณะที่ผู้เฒ่าจางนั้นก็รู้สึกเย่อหยิ่งขึ้นเช่นกัน แม้ว่าเจ้าเฟิงจะไม่ได้รับพวกเขาเป็นอาจารย์อย่างเป็นทางการ แต่ผู้สั่งสอนที่เขาใช้เรียกนั้นได้แสดงถึงความซาบซึ้งและขอบคุณแล้ว ไม่ว่าเด็กหนุ่มจะไปได้สูงแค่ไหน หรือไม่ว่าผู้ใดที่เขาจะนับเป็นอาจารย์ เขาก็ยังคงเรียกอีกทั้งสองว่าผู้สั่งสอน จากสายตาของรองหัวหน้าตำหนักทั้งสองนั้น แม้ว่าเจ้าเฟิงจะไม่ได้พยายามอย่างหนัก เขาก็ยังสามารถกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ายกลและนักปรุงยาได้ หรือกระทั่งเป็นทั้งสองอย่าง ดังนั้นแล้วการที่เด็กหนุ่มเรียกพวกเขาว่าผู้สั่งสอน จึงได้สร้างความพึงพอใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเจ้าเฟิงก็เผชิญหน้ากับการโน้มน้าวของทั้งสอง ชายชราทั้งสองต่างพยายามให้เด็กหนุ่มนั้นเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง และบอกเขาว่าเขาสามารถเรียนรู้ได้ทั้งสองสิ่งหากต้องการ แต่ทว่าเจ้าเฟิงได้ปฏิเสธทั้งสองในที่สุด และยังคงเดินที่จะเดินไปเส้นทางแห่งการฝึกตนอยู่ดี หากเจ้าต้องการที่จะเดินไปในเส้นทางของการฝึกตน เจ้าต้องไม่พลาดการทดสอบยอดนภาในอีกไม่กี่เดือนนี้ ผู้เฒ่ากวนพลันแปรเปลี่ยนไป การทดสอบยอดนภา เจ้าเฟิงพลันเชื่อมโยงมันเข้ากับสิ่งก่อสร้างลึกลับในสำนักจันทร์สลาย ตำหนักยอดนภา และเขามองไปยังสิ่งก่อสร้างที่ลอยอยู่ใจกลางอากาศในทะเลทรายสายฟ้าด้วยดวงตาซ้ายของเขา การทดสอบยอดนภานั้นจะปรากฏทุกๆห้าปี และเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของคนผู้หนึ่ง หากเจ้าไม่อาจจะกลายเป็นศิษย์สายในหรือเข้าร่วมการทดสอบยอดนภาได้ นั่นหมายความว่าเส้นทางแห่งการฝึกตนจะไม่เหมาะสมกับเจ้าแล้ว รองหัวหน้าตำหนักจางแย้มยิ้ม เจ้าเฟิงคิดถึงคำของทั้งสองอย่างช่วยไม่ได้ เขาเริ่มตระหนักได้ว่าการทดสอบยอดนภานั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนัก แต่ทว่ามีศิษย์สายในเพียงจำนวนน้อยนิดที่สามารถเข้าร่วมได้ จากนั้นเจ้าเฟิงจึงได้รับข้อมูลจำนวนมากจากรองหัวหน้าตำหนักทั้งสองเกี่ยวกับการทดสอบยอดนภา อย่างแรก การทดสอบยอดนภานั้นเป็นโอกาสในการเข้าไปยังตำหนักยอดนภา และได้ของจากที่นั่น ซึ่งจะช่วยคนผู้หนึ่งเป็นอย่างมาก อย่างที่สอง ศิษย์ที่แสดงความสามารถได้ยอดเยี่ยมที่สุดในการทดสอบยอดนภา จะถูกให้ความสำคัญอย่างมากโดยสำนัก ในสำนักจันทร์สลายนั้น คนส่วนมากที่เข้าสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงนั้น ล้วนแล้วแต่แสดงความสามารถในการทดสอบยอดนภาได้เป็นอย่างดี ตัวอย่างเช่น ไห่หยุนก็เป็นหนึ่งในผู้ที่แสดงความสามารถได้ดีที่สุดในร้อยปีที่ผ่านมา ความหมายของรองหัวหน้าตำหนักทั้งสองนั้นชัดเจน หากเจ้าเฟิงไม่อาจจะเข้าร่วมการทดสอบยอดนภาได้ หมายความว่าโชคของเขานั้นมีจำกัด ดังนั้นแล้วเขาควรที่จะไปเรียนรู้การทำยาและค่ายกลแทน ในโลกของสำนักนั้น หลายคนที่เชื่อในโชคนั่นเป็นสาเหตุให้ทั้งสองเอ่ยเช่นนี้ กระทั่งเด็กหนุ่มเองก็ไม่อาจจะเมินโชคสิ่งที่ไม่อาจมองเห็น ไม่อาจสัมผัส ไม่อาจจะรับรู้ได้ หากเขาไม่มีดวงตาซ้ายลึกลับ เขาย่อมไม่อาจจะเดินมาได้ไกลถึงเพียงนี้ ฮึ หากข้าสามารถเข้าร่วมการทดสอบยอดนภาได้สำเร็จ ข้าเดาว่าพวกท่านคงไม่หยุดข้าจากการเดินไปในเส้นทางแห่งการฝึกตนหรอกใช่หรือไม่ จ้าวเฟิงแย้มยิ้มบางๆ รองหัวหน้าตำหนักทั้งสองหัวเราะร่วนและส่ายศีรษะเมื่อได้ยินเช่นนั้น ยังคงเหลือเวลาอีกสองสามเดือนก่อนที่การทดสอบจะเริ่มขึ้น และมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจรู้ได้ว่าเจ้าจะกลายเป็นศิษย์สายในได้หรือไม่ นอกจากนั้นมันยังมีที่จำกัดในการเข้าร่วม และหากยังไม่มีพลังฝึกตนในนภาที่สามของขอบเขตก่อกำเนิดปราณ มันก็ยากแม้แต่จะได้เข้าร่วม ผู้เฒ่ากวนเอ่ยอธิบาย ผู้เฒ่าจางเอ่ยเสริม หากเจ้าสามารถเข้าร่วมการทดสอบได้ เราเองก็ไม่มีสิ่งใดจะพูดอีก ตกลง จ้าวเฟิงทำการตกลงกับชายชราทั้งสอง หากเด็กหนุ่มสามารถเข้าร่วมการทดสอบได้ เช่นนั้นรองหัวหน้าตำหนักทั้งสองก็ไม่หยุดหรือโน้มน้าวเขาในการเดินไปในเส้นทางแห่งการฝึกตน แต่หากเขาไม่อาจจะเข้าร่วมได้ เช่นนั้นเขาก็ต้องพิจารณาข้อเสนอของทั้งสอง เมื่อตกลงได้เช่นนี้ รองหัวหน้าตำหนักทั้งสองก็หัวเราะและละและและจากที่พักของจ้าวเฟิงไปด้วยความมั่นใจ การแข่งขันมันสูงเช่นนั้นเลยเหรอ จ้าวเฟิงส่งชายชราที่มั่นใจทั้งสองจากไปด้วยสายตา บัดนี้ปัญหาได้คลี่คลายออกแล้ว เด็กหนุ่มได้มุ่งเน้นไปในการฝึกตนเพียงอย่างเดียว แต่ทว่าเขาต้องการที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาก่อนที่จะกลายเป็นศิษย์สายใน ฝ่ามือวายุอัศนี วิชากำแพงเงิน กระบวนท่าตัดวายุเพลิง ภาพมัจฉามายา พวกมันเป็นสิ่งที่จ้าวเฟิงให้ความสนใจมากที่สุด สามวันต่อมาเสี่ยวซุนได้ทะลวงเข้าสู่ขอบเขตก่อกำเนิดปราณและกลายเป็นศิษย์สายใน ตามกฎนั้น ตราบเท่าที่คนผู้หนึ่งเข้าสู่ขอบเขตก่อกำเนิดปราณก่อนอายุ สามสิบ ปี พวกเขาจะกลายเป็นศิษย์สายในโดยอัตโนมัติ แต่ทว่าเขาต้องการที่จะเป็นศิษย์สายนอกอันดับหนึ่ง ยามสายของวันเดียวกัน องค์หญิงอินเมิ่งเซียงได้ทะลวงเข้าสู่ขอบเขตก่อกำเนิดปราณและกลายเป็นศิษย์สายในในที่สุด ทั้งอินเมิ่งเซียงและเซียวซุนต่างมีพรสวรรค์ที่ดีและมีคนหนุนหลังที่ดีในบรรดาศิษย์สายนอกทั้งหมด ก่อนที่อินเมิ่งเซียงจะจากไป เด็กสาวได้มาเอ่ยลาจ้าวเฟิง นักปรุงยาจ้าวเฟิง ข้าจะรอให้ท่านมาเป็นศิษย์สายใน ได้ คำตอบของจ้าวเฟิงทำให้เด็กสาวประหลาดใจเล็กๆ เสี่ยวซุนและอินเมิ่งเซียงนั้นมีจุดเริ่มต้นที่สูงกว่า ทั้งพรสวรรค์และคนหนุนหลังด้วย เมื่อเห็นว่าจ้าวเฟิงยังไม่เข้าสู่ขอบเขตก่อกำเนิดปราณ อินเมิ่งเซียงจึงคิดว่าเขาถูกจำกัดโดยพรสวรรค์ของเขา นางจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กหนุ่มนั้นตั้งเป้าหมายในการเข้าสู่ขอบเขตก่อกำเนิดปราณด้วยร่างกาย หรือมิฉะนั้นเขาคงจะทะลวงขั้นไปก่อนเสี่ยวซุนซะอีก วันถัดจากที่เสี่ยวซุนและอินเมิ่งเซียงทะลวงขั้น วิชาวายุอัศนีของจ้าวเฟิงก็ได้เข้าสู่ระดับสามซึ่งเป็นขั้นต่ำ ในเวลาไม่กี่วันต่อมา จ้าวเฟิงได้ทำความเข้าใจกระบวนท่าตัดวายุเพลิงไปกว่า เจ็ดถึงแปดในสิบส่วน และพลังของมันนั้นเหนือกว่ากระบวนท่าเสี้ยววายุอย่างน้อยสองเท่า ในขณะที่จ้าวเฟิงกำลังรวบรวมความแข็งแกร่งอยู่นั้น ก็ได้ปรากฏข่าวลือขึ้นจำนวนหนึ่ง ผู้ที่มากพรสวรรค์ที่สุดในบรรดาเด็กใหม่ได้กลายเป็นศิษย์สายในแล้ว แม้ว่าจ้าวเฟิงจะเป็นอันดับหนึ่งเขาก็ยังถูกจำกัดโดยพรสวรรค์ของเขาอยู่ดี จ้าวเฟิงยังคงฝึกฝนอย่างเยือกเย็น และหาได้ใส่ใจคำพูดของคนอื่น เมื่อเขาว่างเขามักจะปรุงยาชำระไขกระดูก และยาสลายจันหวนออกมา เพื่อแลกกับผลึกเริ่มต้นจำลองบางส่วน นอกจากนั้นจ้าวเฟิงก็ยังได้ให้ยังได้ใช้ยาชำระกระดูกแก่หนานกงฟั่นและหยางชิงชั่นคนละเม็ด ศิษย์น้องเจ้า เหตุใดเจ้าจึงไม่ใช้ยาชำระไขกระดูกนี่ในการพยายามทะลวงขั้นเก้าขอบเขตก่อกำเนิดปราณล่ะ หยางชิงชั่นและหนานกงฟั่นรู้สึกผิดและซาบซึ้งในเวลาเดียวกัน ข้าไม่ต้องการมันอีกแล้ว จ้าวเฟิงแย้มยิ้ม เขามียาชำระไขกระดูกเหลืออีกจำนวนหนึ่งในตอนนี้ จ้าวเฟิงกลับไปยังสวนของเขาและนั่งขัดสมาธิ แต่ทว่าเขาไม่ได้มุ่งเน้นในการฝึกตน เขายังคงโคจรวิชากำแพงเงิน แสงประกายสีเงินถูกสร้างขึ้นพร้อมกับสิ่งส่งกลิ่นอายที่แข็งแกร่งกว่าพลังภายในนับสิบเท่าออกมา ปราณแท้วายุเงินนี้ถูกควบรวมแล้วในที่สุด ในขณะที่เด็กหนุ่มหายใจ เขาจะส่งกลิ่นอายคล้ายเจ้าสัตว์ปีศาจออกมา ทำให้หัวใจของว่าที่ศิษย์ซานายใกล้ๆเย็นเยียบ ในตอนนี้ทุกๆการกระทำของจ้าวเฟิงได้ส่งกลิ่นอายของหนทางแห่งเซียนออกมา พอเขาเข้าสู่ขอบเขตก่อกำเนิดปราณด้วยร่างกายของเขา ปราณแท้จึงออกมาจากเลือดเนื้อของเขา หากเป็นผู้ฝึกตนธรรมดา ปราณแท้ของพวกเขาจะมาจากจุดตัวตันเถียน และปราณนั้นจะควบรวมกันซ้ำๆ ในตอนนั้นจ้าวเฟิงได้เข้าสู่ขอบเขตก่อกำเนิดปราณด้วยร่างกายของเขา เขารู้สึกว่าดวงตาของเขานั้นเต้นรวดเร็วขึ้น แสงสีครามที่หมุนวนขนาด เก้าจุดเก้า ฟุต ในดวงตาซ้ายของเขาหยุดหมุนในทันที แสงที่ส่องประกายนั้นเริ่มหลอมรวมกันและเปลี่ยนแปลงรูปร่างไป ก็จบนะคะกับ อี พี นี้เนาะ ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันต่อนะคะ